ไม่อยากจะพูดว่าเป็นรถตู้เลย คุณสามารถนั่งเหมือนแบบนั่งโซฟาที่บ้านทำงานได้เลยนะ ไม่อยากคืนเลย วันนี้สินอยู่กับรถยนต์ Benchmark ใหม่จาก Lexus นะครับ เรียกได้ว่าสุนทรียภาพสูงสุดของการโดยสาร แล้วก็สุนทรียภาพสูงสุดของการขับขี่เช่นกันนะครับสินอยู่กับ Lexus LM สามห้าศูนย์ H นะครับ ตัวนี้เป็น เจ็ด ที่นั่งนะครับ อยากจะบอกว่า โอ้โห คุณลืมภาพ LM เก่าทิ้งไปได้เลยนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรถคนละคันแบบสิ้นเชิงเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มคอนเทนต์กันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Sinassada เป็นกำลังใจให้สินด้วยนะครับ ด้านหน้าของ LM สามห้าศูนย์ H ใหม่เนี่ยเราจะเจอ key การออกแบบใหม่จาก Lexus นะครับ เราจะเจอกระจังหน้าเนี่ยที่มันเป็นกระจังหน้าใหญ่เนี่ยเขาเปลี่ยนแล้วนะเขาเป็น spindle body นะครับ ก็คือเอา body ของตัวรถเนี่ยเป็นกระจังหน้าไปเลยนะครับ เป็น key การออกแบบแบบ Lexus Electrify นะครับ ก็เราจะเจอใน Lexus รุ่นใหม่ๆ หลายๆรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอ็กซ์ ตัวใหม่นะครับ หรือว่าจะเป็น RZ สี่ห้าศูนย์ อี เช่นกันนะครับ อยากจะบอกว่ามันดูfuturistic มากๆเลยนะ แล้วก็ตัวโลโก้ของ Lexus เนี่ย Lexus ออกแบบโลโก้ใหม่ให้มีความคมมากขึ้น แล้วก็ดูเป็น สอง มิติมากขึ้นทำให้ตัวรถเนี่ยครับดูล้ำขึ้นด้วยนะ โอ้โห รายละเอียดเขาแบบสุดยอดจริง ๆ เลยนะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้นะครับ ฝั่งเล็ก ๆ ที่แบบโอ้โห ดูเนียนมากๆเลย ดูแบบไกลๆ แล้วแบบโอ้โห มันดูกลืนกันไปหมดเลยนะ สวยมากเลย แล้วพอมันเป็นสีขาวมุกแบบนี้เนี่ยทำให้รถคันนี้เนี่ยมันดูอลังการเหมือนนางฟ้าเลยนะสิรู้สึกแบบนี้จริงๆนะครับ ไฟหน้าของ LM สามห้าศูนย์ H เนี่ยเขาเรียกได้ว่ามี key การออกแบบแบบ Alpineness ฝังอยู่ในไฟหน้าเลยนะครับ เราสังเกตได้จากตัว Daylight นะครับเขาจะมีความแบบเป็น L เล็ก ๆ เป็นติ่งทำให้รถดูมีความเป็น dynamic มากขึ้นเมื่อเราขับตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนเลยนะครับ รวมถึงตัวไฟหน้าเนี่ยเขาเป็น Adaptive High Beam Assist มาให้ด้วย ก็คือสามารถที่จะปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติได้ด้วย สามารถแหวก Object ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ได้คมเท่ากับเทคโนโลยี Blade Scan ใน อี เอส หรือว่า แอล เอส นะ ก็ทำให้การขับขี่ตอนกลางคืนเนี่ยเป็นไปได้อย่างปลอดภัยสูงสุดนะครับ แล้วก็จะมี cornering light ล่างๆ ตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ เวลาเราขับแล้วแบบต้องเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายอะไรเงี้ย ไฟ cornering light ข้างล่างตรงนี้ก็จะติดทำให้เวลาเราขับรถตอนคืน มันก็ง่ายต่อการขับขี่ตอนกลางคืนด้วยครับ สิ่งที่ทำให้ตัวรถเนี่ยมันมีการขับขี่ที่มันแบบแตกต่างจาก LM ตัวเก่าจริงๆเลยเนี่ยคือโครงสร้างใหม่นะครับ นี่คือโครงสร้าง GA-K หรือว่า Global Architecture K นะครับ ก็เราจะได้ยินแพลตฟอร์มแบบ GA-K แบบนี้ใน Lexus หลายรุ่นเหมือนกันนะครับทำให้ feeling การขับขี่ของรถ LM สามห้าศูนย์ H ใหม่เนี่ยมันมีจุดศูนย์ถ่วงที่มันต่ำนะครับ แล้วก็แบบความแข็งแรง rigid ของตัวรถเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ สุดยอดมากๆนะครับ เขาจะใช้เหล็กที่มันเป็นเหล็กกล้าหรือว่าหรือว่า High Tensile Steel นะครับในบริเวณที่เป็น cockpit ด้านคนขับตรงนี้เนี่ยทำให้การขับขี่ของตัวรถเนี่ยมัน rigid มากๆนะครับ รวมถึงตัวประตูสไลด์นะครับ ใช้อลูมิเนียมที่มีความหนาแค่ ศูนย์จุดเจ็ดมิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ สามารถ save น้ำหนักได้บานละถึงเกือบ ยี่ สิบ กิโลเลยนะครับทำให้การขับขี่ของ LM สามห้าศูนย์ เอช ใหม่เนี่ยมันไม่มีการโค้งตัวเลย แล้วก็เข้าโค้งเป็นไปได้ในทิศทางที่แบบคมมากๆเลยเนี่ยสุดยอดเลยฉันชอบมากๆเลยนะครับ มือจับประตูของ Lexus LM สามห้าศูนย์ เอช เนี่ยเขาจะได้เป็น e-latch นะเหมือนในรถยนต์ Lexus รุ่นใหม่ๆหลายๆรุ่น ไม่ว่าจะเป็นใน อาร์ เอ็กซ์ หรือว่า เอ็น เอ็กซ์ เหมือนกันนะครับ เมื่อเราเปิดประตูมาเนี่ยเราไม่จำเป็นที่ต้องกระชากนะครับ Lexus คำนวณมาแล้วว่าการเปิดประตูรถที่ดู posture ที่สง่างามคือเราเพียงแค่กดเบาๆเท่านั้นเองนะครับประตูก็จะเด้งออกมาแบบนี้นะครับและสิน complain ไปทุกครั้งเลยว่าทำไม e-latch ไม่ให้ประตูดูดมารอบนี้เขาให้ประตูดูดมาแล้วนะครับเป็น soft close ที่เราปิดเข้าไปแค่นี้ปุ๊บ รถก็จะทำหน้าที่เป็น soft close ให้เราด้วย และทำให้เราเนี่ยใช้รถ LM สามห้าศูนย์ เอช เนี่ยอย่างสง่างามครับ ถ้าเกิดเรามองด้านข้างจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเจอว่ารถเนี่ยมันมีความยาวขึ้นด้วยนะครับ ตัวล้อที่ให้มาเนี่ยเป็นล้อ Forged นะครับขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับยางที่ให้มาเป็น สองสองห้า ห้าห้า อาร์ สิบเก้า นะครับของ Michelin SUV นะครับก็เป็นยาง SUV ด้วยแต่ว่าขับแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่ามันเงียบจริงๆนะครับสำหรับยางตัวนี้นะครับพอเราเจอกับแพลตฟอร์มใหม่ แล้วมันก็เขาเรียกว่ายาตัวยางกับตัวรถเนี่ยมันก็ส่งเสริมกันด้วยนะโอ้โหแบบคือขับแล้วแบบติดใจจริงๆอ่ะกระจกข้างของ LM สามห้าศูนย์ เอช เนี่ยมันจะไม่ได้ติดมากับตัวหน้าต่างของตัวรถนะทำให้ลดในเรื่องของเสียงที่มันจะไปกระทบกับตัวกระจกที่ห้องโดยสารนะครับช่วยให้การขับขี่ LM สามห้าศูนย์ เอช เนี่ยมันเงียบขึ้นด้วยนะครับกระจกบริเวณเสา A เนี่ยปกติรถรถ LM คันรุ่นเก่าเนี่ยเขาจะเป็นกระจกเล็กๆใช่ไหมครับทำให้เวลาเราขับขี่ จะให้ blind spot เนี่ยมันหนาไปหมดเลย ภายในตัวรถเนี่ยเวลาขับแล้วรู้สึกว่ามันมี blind spot ด้านตรงนี้เยอะนะครับแต่พอมาเป็น LM ใหม่แล้วเนี่ยเขาเพิ่ม space ของตัวกระจกตรงนี้เนี่ยทำให้การขับขี่เนี่ยเรียกได้ว่าขับแล้วมันสบายมากขึ้นนะครับไม่รู้สึกว่ามี blind spot เลยขับแล้วไม่อึดอัดเลยนะถ้าเกิดเราสังเกตดีเราจะเจอคิ้วแบบนี้เนี่ยลักษณะเนี่ยพอคิ้วที่มันเป็นโครเมียมแบบนี้มันวิ่งยาวไปเลยเนี่ยทำให้รถคันนี้เนี่ยมันดูแบบโอ้โหมันดูลู่ลมมากขึ้น แล้วก็จะมี key แบบความเป็น L เล็กๆอ่ะเราสังเกตว่าจะมี L ตรงนี้ทำให้รถคันนี้เนี่ยมันดู dynamic มากขึ้นด้วยนะครับ Acoustic Glass เนี่ยเขาใส่มาให้ทั้งคันเลยนะครับตั้งแต่บานหน้านะครับลิงก์ไปถึงหลังเลยเขาเรียกว่าเก็บเสียงข้างในเนี่ยโอ้โหเงียบมากๆ สังเกต Acoustic Glass เวลาเปิดกระจกมาแล้วเนี่ยมันจะมีความหนา สอง ชั้นอยู่นะครับช่วยในเรื่องของการที่จะสะท้อนเสียงตัวนี้กลับไปรวมถึงตัวกระจกเนี่ยเป็น privacy glass ในตัวในตัวด้วยนะด้านหลังนี้จะเป็น privacy glass แล้วก็กัน ยู วี ทั้งคันด้วยครับด้านท้ายของ LM เนี่ยจุดเด่นที่สุดเลยนะครับคือไฟท้าย Blade Design เนี่ยเราจะเจอ Blade Design ใน Lexus รุ่นใหม่ๆหลายๆรุ่นเหมือนกันนะครับก็คือเป็น light bar ที่จากฝั่งหนึ่งไปจรดอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็น key การออกแบบแบบใหม่จาก Lexus Electrify นะครับรวมถึงตัวโลโก้เนี่ยเราก็ไม่มีแล้วนะครับเพราะว่า Lexus เขาใช้เป็น text แบบนี้แล้วนะครับไฮไลท์ความเป็น futuristic design ของ Lexus นะครับเรียกว่าเป็น key การออกแบบใหม่ของ Lexus เขานะครับเราจะเจอ text แบบนี้ใน Lexus ทุกๆ รุ่นหลังจากนี้ไปเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยถ้าเกิดเราจะเปิดฝาท้ายของ LM สามห้าศูนย์ H เนี่ยเขาจะมีปุ่มเล็กๆ ด้านข้างตรงนี้มาให้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปยืนเปิดจากด้านหลังแล้วนะ เพราะว่าเวลาเราเปิดจากด้านหลังเนี่ย posture ของคนเปิดจะไม่สง่างาม Lexus เขาคิดมาแล้วนะครับ เขาจะให้เปิดจากปุ่มตรงนี้นะครับ พอกดปุ๊บเนี่ยจะมี tailgate ไฟฟ้าเนี่ยค่อยๆ เปิดขึ้นไปแบบนี้นะครับทำให้การใช้งานของ LM สามห้าศูนย์ H เนี่ยมันเป็นไปได้อย่างง่ายดายมากๆ เวลาเราขนของ loading area ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะโชว์เขาเรียกว่า space ด้านหลังการขนของของ Lexus LM สามห้าศูนย์ H เจ็ด ที่นั่งให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ได้พับเบาะเนี่ย สังเกตดีๆนะครับว่า space ด้านหลังการเก็บของต่างๆเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยมีที่เก็บของใช่ไหมครับ แต่ว่าจุดเด่นของการที่เราซื้อ เซเว่น Seat ไปเนี่ย ก็คือเราสามารถที่จะมี loading area เนี่ยตรงนี้นะครับใช้งานได้แบบจุใจสุดๆนะใช้คำว่าจุใจสุดๆเลยนะครับ เมื่อเราพับเบาะไปแล้วเนี่ยเราจะเจอกับ capacity ที่แบบโอ้โหใหญ่มากเลยนะครับ จุใจมากจุดเด่นของการขนของใน LM สามห้าศูนย์ H เนี่ยระยะความสูงของตัวรถเนี่ยเขาเรียกได้ว่าสูงมากๆเลย ใครที่ต้องขนของแบบไปออย่างเช่นแบบไปอีเกียนะซื้อของที่มันแบบต้องโหลดของชิ้นใหญ่ๆอะไรเงี้ยแบบพวก knock down furniture อะไรแบบนี้โอ้โหขนได้แบบสบายๆเลยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่แบบเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้รถยนต์ LM สามห้าศูนย์ H เนี่ยคือเราสามารถที่จะปรับเบาะจากสวิตช์ด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อแบบรู้สึกว่า เอ้ย เบาะกลางเนี่ยมันกระเถิบมาข้างหลังมากเกินไป ต้องการที่จะให้เบาะด้านแถวสองเนี่ยเขาเดินหน้าไปแบบนี้ เราก็กดปุ่มแบบนี้เลยนะครับ พอเรากดปุ๊บเนี่ยเบาะเขาก็จะเดินหน้าไปแบบสุดได้เลยเนี่ยคือแบบชนเบาะแถวหนึ่งได้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วทำให้ loading area ของ LM สามห้าศูนย์ H เนี่ยมันลึกมากๆอ่ะ คือเรียกได้ว่าแบบเหมือนรถอะไรดีอะเป็นรถขนของแบบรถ cargo ได้เลยคันหนึ่งนะครับสำหรับ LM สามห้าศูนย์ H เนี่ยอยากจะบอกว่าเป็นรถที่อเนกประสงค์มากๆนะครับ แล้วก็นั่งสบายสุดๆไปเลยครับ เมื่อเรา loading ของในรถยนต์ LM สามห้าศูนย์ H เสร็จแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นที่ต้องเดินอ้อมไปปิดฝาท้ายจากตัวไฟท้ายแล้วนะ เราแค่แบบกดปุ่มปิดจากข้างบน tailgate ตรงนี้ได้เลย แล้วก็เดินออกมาแบบนี้เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน LM สามห้าศูนย์ H ครับ Lexus เนี่ยเขาไม่ได้ให้ความสำคัญเฉพาะแถวที่สองนะครับเขายังให้ความสำคัญกับเบาะคนขับ แล้วก็เบาะผู้โดยสารตอนที่ หนึ่ง เหมือนกันนะครับ เบาะเนี่ยเขาเป็นเบาะที่เรียกได้ว่านั่งแล้วเนี่ยรู้สึกสบายมากๆเลย เป็นเนื้อหนังของ Semi Aniline Leather นะครับ เป็นหนังแท้นะ เราจะเจอ detail หนังแท้ในรถยนต์สมัยใหม่ๆเนี่ย โอ้โห มันก็ช่างยากเย็นเหลือเกินนะครับ Lexus ยังคงความเป็น conservative ในการออกแบบรถยนต์แล้วก็ผลิตรถยนต์อยู่นะ ใช้เป็น Semi Aniline Leather รวมถึงนะครับ material ในเบาะเนี่ยเขาเป็น material ที่พิเศษสุดๆเลยนะครับ สามารถที่จะกระจายแรงกดได้อย่างสม่ำเสมอ เวลาเราขับแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าขับ LM สามห้าศูนย์ H แล้วอะมันจะไม่รู้สึกเหนื่อยล้าเลย แล้วก็นั่งแบบสบายมากๆเลยนะครับ ใครที่เหนื่อยๆแล้วมาขับ LM เนี่ยโอ้โหระวังจะหลับเอาง่ายๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเบาะที่แบบนั่งแล้วเนี่ยฟินจริงๆนะครับเบาะตัวนี้นะครับ ด้านหน้าของ LM350h เนี่ยเขาจะมีคอนเซปต์การออกแบบเขาเรียกว่าทัศนะ cockpit นะครับทัศนะ cockpit เนี่ยคือให้คนขับเนี่ยเป็นศูนย์กลางของการ control รถทั้งหมดนะครับพออยู่ใน LM350h เนี่ยไม่ใช่แค่เราจะ control เรื่องการขับขี่อย่างเดียวนะเขาก็ยังมี สวิตช์การควบคุมตัวเบาะด้านหลังแถวสองอะไรแบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะควบคุม panel ทุกอย่างเนี่ยในทัศนะ cockpit ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Open Shade นะครับก็คือ เปิดเฉดหลังคาม่านบังแดดหลังคาหรือว่าจะเป็นม่านบังหน้าต่างด้านหลังอะไรแบบนี้เราสามารถที่จะ command ทุกอย่างเนี่ยผ่าน panel ข้างบนตรงนี้ได้หมดเลยนะครับรวมถึงตัวเบาะแถวสองเราก็สามารถที่จะ command ได้เหมือนกันนะครับเช่นสมมติว่าเบาะตอนที่สองเนี่ยผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยเขาบอกว่าเขาเอนนอนอยู่แล้วมันจะใกล้ถึงที่หมายแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะกดปุ่มนะครับ reset ตัวเบาะเนี่ยให้มาอยู่ในตำแหน่งที่นั่งตรงนะครับแล้วให้คนผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยพร้อมที่จะออกจากรถได้อย่างสง่างามด้วยโอ้โหอันนี้คือรายละเอียดเขาแบบสุดยอดจริงๆเลยนะครับรวมถึง material ด้านหน้าเนี่ยเขาเรียกได้ว่าใช้เป็นไม้จริงนะเราสังเกตเนี่ย detail ไม้ในพวงมาลัยนะครับหรือว่าจะเป็น dashboard ต่างๆเนี่ยจะเป็นไม้ที่ถูกคัดสรรแล้วนะว่าเป็นลายไม้ที่แบบสม่ำเสมอนะครับวางแล้วเนี่ยมันก็จะไปด้วยกันหมดเลยนะครับทุกอย่างเนี่ยผ่านการควบคุม control และผลิตภายใต้ ความประณีตนะครับของทาคุมินะครับทาคุมิก็คือช่างหัตถการชั้นสูงของญี่ปุ่นที่ Lexus เนี่ย train มากว่า หกร้อย ชั่วโมงนะครับโอ้โหแบบสุดยอดมากๆเขาเรียกได้ว่าเก็บรายละเอียดแบบทุกเม็ดจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่เขาใส่มาใน LM350h เนี่ยเขาก็ใส่ความเป็น futuristic มาแล้วก็ฝังความเป็น ผสมผสานความเป็น conservative ของ Lexus เหมือนกันนะเมื่อเรานั่งแล้วเนี่ย position การนั่งนะอยากจะบอกว่านั่งสบายไม่พอนะครับ Lexus ยังคำนึงถึง detail การวางตำแหน่งแขนได้อย่าง เขาเรียกว่าสง่างามแล้วก็สบายสุดๆเลยเมื่อเราวางแขนด้านขวาตรงนี้เนี่ยปกติเวลานั่งเราจะรู้สึกเออเวลาเราวางแขนไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าการวางแขนเนี่ยมันจะรู้สึกมือมันจะไม่ค่อยพอดีใช่ปะแต่ใน Lexus เนี่ยเขาจะเว้าตัวประตูเนี่ยเข้าไปนิดนึงนะครับคล้ายๆกันใน แอล เอส ห้าร้อยเนี่ยเวลาเราวางมือลงไปแล้วเนี่ยนิ้วก้อยของเราเนี่ยจะไม่รู้สึกอึดอัดเลยเขาเขาเรียกว่า research มาแล้วนะครับว่าการที่เราวางมืออย่างสบายเนี่ยมันก็จะช่วยให้ feeling การนั่งเนี่ยการโดยสารมันเป็นไปได้อย่างไม่อึดอัดด้วยนะครับเป็น detail เล็กๆที่ Lexus ให้ความสำคัญนะครับ position การนั่งการขับของ LM350h เนี่ยพอมันเตี้ยแล้วเนี่ยทำให้ feeling การขับขี่มันก็สปอร์ตมากขึ้นด้วยไม่ใช่แค่แพลตฟอร์มช่วงล่างที่เซ็ตมาให้สปอร์ตอย่างเดียว position การนั่งก็ทำให้รถเนี่ย feeling การขับขี่มันก็สปอร์ตเหมือนกันนะครับคันนี้เนี่ยออกแบบภายใต้คอนเซปต์ Lexus Driving Signature เหมือนกันนะเหมือนใน อาร์ เอ็กซ์ เหมือนใน เอ็น เอ็กซ์ เหมือนกันนะครับทำให้การขับขี่เนี่ยมันสปอร์ตด้วยนะในรถตู้นะครับคิดดูนะครับหน้าจอเนี่ย Infotainment เขาให้มาใหญ่ถึง สิบสี่ นิ้วตรงกลางตรงนี้นะครับรวมถึงเขาให้ลำโพง Mark Levinson มานะครับ ยี่สิบเอ็ด ตัวนะครับในตัว เจ็ด ที่นั่งและ ยี่สิบสาม ตัวในตัว สี่ ที่นั่งนะครับสุดยอดมากๆเสียงนี่คือแบบ top notch นะครับใสมากนะครับอยากให้ Mark Levinson เข้าไปอยู่ใน เอ็น เอ็กซ์ ผมด้วยเหมือนกันนะครับทำไม Lexus ไม่ใส่มาไม่เข้าใจเหมือนกัน เขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์การขับขี่ที่แบบสุดยอดจริงๆ เมื่อเราซื้อตัว LM สามห้าศูนย์ เอช เจ็ด ที่นั่งเนี่ยสิ่งที่เราจะได้มาเพิ่มเติมนะครับคือ Head Up Display นะครับสี่ที่นั่งไม่มีนะครับเจ็ดที่นั่งเขาให้ Head Up Display มาให้ด้วยนะครับแล้วก็หน้าจอ ที เอฟ ดี ตรงกลางตรงนี้ก็บอกข้อมูลการขับขี่ได้อย่างครบถ้วนนะครับเราสามารถที่จะปรับดีไซน์ตัว ที เอฟ ดี ตรงกลางตรงนี้สามารถปรับได้ทั้งหมด สาม ดีไซน์ผ่านหน้าจอ Infotainment ตรงนี้นะครับก็แล้วแต่เลยว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนก็ลองไปปรับกันดูนะครับ ที เอฟ ดี นี้ให้มาใหญ่ถึง สิบสอง นิ้วนะครับเขาเรียกว่า เวลาเราขับแล้วเรารู้สึกว่ามันสบายตามากๆเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยพอเราได้พูดถึงตัวกระจกที่ลดเรื่อง blind spot ข้างหน้าตรงนี้ไปแล้วเนี่ย feeling การขับเนี่ยมันจะไม่เหมือนรถตู้เลยนะมันจะเป็น feel แบบเหมือนขับรถสปอร์ตเลยอะจริงๆสิงกล้าพูดจริงๆเพราะว่ามันเป็น feel แบบเหมือนแบบฝากระโปรงหน้ามันจะยาวๆแบบ long hood แล้วก็มีความ dynamic ของตัวรถนะครับเหมือนมีอะไรที่มันแบบลู่ไปข้างหน้าแล้วแบบเสาตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีความลาดในตัวนะมันจะไม่แบบตั้งๆเหมือนรถเอ่อ MPV หรือว่ารถตู้ทั่วๆไปเนี่ย LM เขาคิดมานะครับว่า feeling การขับขี่เนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญในการขับขี่มากๆเลยนะครับแบบพิถีพิถันในการออกแบบมากๆเขาก็ออกแบบตัวเสา A เนี่ยให้มันลาดนะครับมีความเป็นสปอร์ตในตัวด้วยครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าว่า feeling การขับขี่ของ LM สามห้าศูนย์ เอช คันนี้จะขับสนุกขนาดไหนแล้วก็รวมถึงการโดยสารด้านหลังด้วยนะครับว่าจะจะสะดวกสบายขนาดไหนเหมือนกันครับ feeling การขับขี่ของ Lexus LM สามห้าศูนย์ เอช เนี่ยเป็นไปได้อย่างสปอร์ตแล้วก็นุ่มนวลนะสินไม่อยากจะพูดเลยว่าจริงๆแล้วคือมันคือรถสปอร์ตคันหนึ่งเลยนะครับถ้าเกิดเราคิดตามจินตนาการความเป็นรถยนต์แบบรถตู้รถ MPV อะไรแบบนี้หลายคนน่าจะไม่ชอบขับใช่ไหมครับเหมือนสินเนี่ยเหมือนกันนะครับสินถ้าเกิดเจอรถตู้นี่สินโอ้โหขยาดเลยนะไม่อยากขับเลยนะครับเพราะว่าจะต้องเป็นคนขับให้คนที่บ้านนั่งตลอดเวลานะครับแต่ว่าคุณตัดเรื่องนี้ทิ้งไปได้เลยนะครับสำหรับ Lexus LM สามร้อยห้าสิบ เอช เนี่ยเขาเรียกได้ว่าเขาจูนรถมาเนี่ยสปอร์ตนุ่มนวลมากๆนะครับมันเป็นรถที่แบบขับสนุกมากเลยนะครับเครื่องยนต์ที่ให้มาเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตร รหัส เอ ยี่สิบห้า เอ เอฟ เอ็กซ์ เอส นะครับอุ้ยฟังรหัสดูแล้วเนี่ยมันเหมือนรถยนต์ สองจุดห้า ไฮบริดใน Lexus หลายรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Lexus เอ็น เอ็กซ์ สี่ห้าศูนย์ เอส Plus นะครับหรือว่าจะเป็น Lexus อี เอส สามร้อย เอส นะครับเครื่องยนต์เดียวกันหมดเลยนะครับแต่ว่าพอมาอยู่ใน Lexus LM สามห้าศูนย์ เอช เนี่ยเขามีการปรับจูนให้แรงม้าเนี่ยมากถึง สองร้อยห้าสิบ แรงม้าเลยนะครับมอเตอร์หน้าที่ให้มาเนี่ยกำลังสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรนะครับมอเตอร์หลังเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสอง แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับคันนี้นี่เป็นระบบ อี โฟร์ ด้วยนะครับคราวนี้เนี่ยการขับขี่เนี่ยมันก็เลยสมดุลมากๆเลยนะครับคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณขับรถที่มันมีขนาดใหญ่ระยะฐานล้อขนาดนี้แล้วมันเป็นขับหน้าเนี่ยขับเนี่ยโอ้โหรับรองว่าจะมีอาการหน้าหงายหน้าทิ่มเนี่ยตลอดเวลาเลย Lexus LM ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับเขาจูนทุกอย่างมาให้ smooth นุ่มนวลนะครับแล้วก็เสถียรภาพการขับขี่เนี่ยเป็นไปได้อย่างสูงสุดเลยนะครับคันนี้เนี่ยได้โช้คอัพ เอ บี เอส ด้วยนะครับ Adaptive Variable Suspension นะครับ ใส่มาใน Lexus LM สามห้าศูนย์ เอช เนี่ยปรับเขาเรียกได้ว่าทุกเสี้ยววินาทีนะครับ ละเอียดยิบนะครับ ไม่ว่าคุณจะขับอยู่ในพื้นถนนแบบไหน ลักษณะการขับขี่แบบไหนเนี่ยเขาจะประมวลผลแบบเร็วเพียงแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นเองนะครับ โหมดการขับขี่เนี่ยมีมาให้ใช้ทั้งหมด สี่ โหมดนะครับ Eco Normal Sport แล้วก็ Rear Comfort นะครับ อันนี้เป็นโหมดพิเศษที่มีใน LM สามห้าศูนย์ เอช ใหม่นะครับ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยเป็นโหมดที่สินชอบมากๆเลยนะครับ เขาจะคำนวณอัตราเร่งนะครับ คำนวณตัวช่วงล่างเนี่ยเพื่อที่จะให้ผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยสบายแบบที่สุดนะครับ เมื่อเรากดโหมดการขับขี่แบบ Rear Comfort Mode แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะปรับโหมดการขับขี่ในหน้าจอ Infotainment เท่านั้น มันจะไม่มีปุ่มลัดแล้วนะครับ เรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นว่าเนี่ย Drive Mode พอปลดเป็น Rear Comfort Mode แล้วเนี่ย อัตราเร่งจะ smooth ขึ้นนะครับ แล้วเราจะรู้สึกว่ามันจะไม่กระชากเลย เมื่อเรากดคันเร่งไปแล้วเนี่ยปุ๊บ มันจะไม่มีอาการหน้าหงายเลยนะ ซึ่งจริงๆแล้วอะใน normal mode ของ LM เนี่ยเขามีแบบน้อยมากๆนะครับ แบบนิดเดียวจริงๆ แต่เมื่อเรากดใน Rear Comfort Mode แล้วอะมันแทบจะไม่มีเลยอะคือมันรู้สึกว่าเวลาเรากดคันเร่งออกไปแล้วเนี่ยรถมันกลับขนานไปกับพื้นถนนเนี่ยออกไปแบบทั้งคันแบบนี้เลยนะครับ คนนั่งหลังเนี่ยคุณสามารถนั่งเหมือนแบบนั่งโซฟาที่บ้านทำงานได้เลยนะ เสถียรภาพมันดีขนาดนั้นจริงๆนะครับ ซึ่งระบบ Rear Comfort Mode เนี่ยจะทำงานร่วมกับ Vehicle Braking Posture Control นะครับ อันนี้ก็จะช่วยให้การเบรกตัวรถเนี่ยไม่มีอาการหน้าทิ่มนั่นเองนะครับ แล้วก็ทำงานร่วมกับระบบที่ควบคุมการเข้าโค้งด้วยนะครับสำหรับ LM เนี่ยเวลาเราเข้าโค้งเนี่ยมันจะกระจายแรงขับซ้ายขวาเนี่ยให้สมดุลที่สุด แล้วก็จะไม่ให้เกิดอาการโคลงตัวของตัวรถเลยนะครับ นี่คือความพิเศษที่สุดใน LM สามห้าศูนย์ เอช ใหม่นะ อยากจะบอกว่าไม่อยากคืนเลย อยากซื้อไว้ขับเองสักคันหนึ่งโอ้โห มันขับดีจริงๆนะครับคันนี้นะครับ feeling ของตัวพวงมาลัยเนี่ยคันนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็น อี โฟร์ นะครับสินรู้สึกว่าพวงมาลัยเนี่ยเขาจะถ่วงน้ำหนักมาหนักสักนิดนึงนะสินรู้สึกแบบมันจะไม่ได้เบาๆเหมือนใน อี เอส ไม่เหมือนใน เอ็น เอ็กซ์ จะรู้สึกว่าเขา weight น้ำหนักมาหน่วงๆมาแบบน้ำหนักแบบดีมาก handling แบบว่าความกระชับซ้ายขวาแบบเนี้ยเวลาเราขับเข้าโค้งต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนเลนนะครับ หักแค่นิดเดียวเองนะครับเขาจะหักเข้าเปลี่ยนเลนต่างๆเนี่ยคำนวณมาแบบคมกริบนะครับดีมากๆเลยผิดหูผิดตาไปจากรถตู้ที่คุณเคยขับมาทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ LM เนี่ยไม่อยากจะพูดว่าเป็นรถตู้เลย เรียกว่าเป็นรถสปอร์ต MPV ได้ไหม เวลาเราขับด้วยความเร็วสูงเนี่ย เชื่อไหมว่าเป็นรถที่ขับแล้วเนี่ยมั่นใจมากกว่ารถ เอส ยู วี บางคันอีกนะครับ ระบบความปลอดภัยที่ให้มาเนี่ยคันนี้เนี่ยใส่เป็น แอล เอส เอส Plus มาเต็มระบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Pre Collision Rear Cross Traffic Blind Spot นะครับ แล้วก็พิเศษไปกว่านั้นเนี่ยคันนี้เขามี Safety Assist ตัวระบบที่แบบเปิดประตูรถไปแล้วมีรถวิ่งมา มันจะมีขึ้นเสียงเตือนแบบติ๊ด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 อย่างเงี้ยให้ระวังว่ามีรถเข้ามาใน blind spot นะครับ อย่าเพิ่งเปิดประตูออกไป ซึ่งจะทำงานคู่ไปกับ e-latch ด้วยนะครับ อันนี้สุดยอดมากๆเลยนะครับ ใน เอ็น เอ็กซ์ ไม่มีนะ แต่ว่าใน LM เนี่ยเขาใส่มาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูศูนย์ถึงร้อยกันนะครับ ว่าศูนย์ถึงร้อยใน Lexus LM สามห้าศูนย์ เอช คันนี้จะขับสนุกขนาดไหนครับ ส ม สอง ไปครับ อัตราเร่งใน LM สามห้าศูนย์ เอช เนี่ยเขาเรียกได้ว่ามาให้แบบทันใจใช้เลยนะครับ แบบถ้าเกิดเราต้องการใช้อัตราเร่งแบบฉับพลันนะครับ ต้องการเร่งแซงในกรณีที่แบบคับขันเนี่ย Lexus LM สามห้าศูนย์ เอช เนี่ยเขาก็ offer อัตราเร่งให้เราแบบโอ้โหทันใจมากๆเลยนะครับ ถังน้ำมันที่ให้มาเนี่ยในรถเนี่ยให้มาสูงถึง หกสิบ ลิตรนะครับ range ของการขับขี่เนี่ยสามารถที่จะทำได้ประมาณ หกร้อย ถึง เจ็ดร้อย กิโลเมตรนะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันทาง paper เคลมไว้อยู่ที่ประมาณ สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ สินขับจริงในเมืองนะครับจะได้อยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อันนี้แล้วแต่สไตล์การขับขี่ของแต่ละคนนะครับ แต่ว่าสินอาจจะเป็นช่วงการ test รถนะ มันก็อาจจะมีการเร่งที่มันเยอะกว่าปกติสักนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้งานจริงๆเชื่อว่าหลายๆคนเอาไปใช้นะครับ สามารถที่จะทำค่า อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยได้ใกล้เคียงกับที่ paper เคลมแน่นอนนะครับ อาจจะประมาณสัก สิบห้าถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรอะไรแบบนี้นะครับ ความสะดวกสบายเนี่ยไม่ได้มีเท่านี้นะครับ Lexus Climate Concierge เนี่ยมีมาให้ทั้งหมด สี่ ตำแหน่งนะครับ ทั้งคนขับ คนนั่งด้านหน้า แล้วก็ผู้โดยสารตอนหลังนะครับ สามารถที่จะให้ตัวรถเนี่ยนะครับมีเซ็นเซอร์ในการจับอุณหภูมิของผู้โดยสารในตำแหน่งนั้นๆนะครับ ให้ match กับตัวอุณหภูมิที่เซตอยู่ในรถได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณนั่ง ฝั่งขวา สมมติว่าเรานั่งฝั่งคนขับ เราเซตอุณหภูมิไว้ที่ ยี่สิบสอง องศานะครับ แต่ว่า เราเนี่ยตัวอุณหภูมิตัวเราเนี่ยมันร้อนอะไรแบบนี้เขาก็จะมีการปรับในเรื่องของ อุณหภูมิแอร์ฝั่งนั้น แล้วก็มี cooling seat อะไรแบบนี้ช่วยให้ อุณหภูมิร่างกายของเราเนี่ย match กับตัว ค่าของอุณหภูมิที่เราตั้งไว้ในอุปกรณ์ของเครื่องปรับอากาศแต่ละตำแหน่งด้วยนะ โอ้โห อันนี้เป็นรายละเอียดของทาง Lexus เราเจอ Climate Concierge เนี่ยใน Lexus แทบจะทุกรุ่นเลยนะครับ คือแบบมีมาให้เราใช้กัน เรียกได้ว่าเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ทาง Lexus เนี่ยไม่เคยมองข้ามเลย คือสินใช้และสินคือมันติดใจจริงๆ เดี๋ยวเราไปลองนั่งเบาะหลังกันนะครับ ว่าเบาะแถวสองอะ ที่เขาเป็นจุดที่หลายๆคนซื้อไปแล้วจะโฟกัสในเรื่องของการโดยสารจริงๆเนี่ยเขาจะมีคุณภาพการโดยสารเนี่ยดีขนาดไหนครับ การโดยสารแถวที่สองเนี่ยโอ้โหมันนั่งดีจริงๆเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยสินกำลังปรับโหมด Rear Comfort Mode ให้พี่คนขับรถเนี่ยขับดูนะครับ แล้วปรากฏว่าโอ้โหการเสถียรภาพในการโยนตัวซ้ายขวาหรือว่าการโคลงตัวเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะ แล้วก็การเก็บเสียงต่างๆภายในรถเนี่ยก็เหมือนด้านหน้าเลยครับ เพราะว่าเขาใส่ Acoustic Glass มาทั้งคันเลยนะ และนั่งเนี่ยโอ้โหรู้สึกสบายมากๆเลยนะครับ Rear Comfort Mode เนี่ยเขาจะทำงานร่วมกับระบบขับสี่นะ แล้วก็การปรับจูนของตัวช่วงล่างเนี่ยช่วยดันช่วยขยับอะไรแบบนี้เนี่ยก็ทำให้ตัวรถเนี่ยมันมีเสถียรภาพอย่างที่เราได้บอกกันไปนะ แต่พอเรานั่งแล้วเนี่ยโอ้โหมัน spoil หนักมากเลยนะครับ เพราะว่าตัวเบาะเนี่ยมันไม่ใช่ว่าตัวสี่ที่นั่งเนี่ยนั่งมันตัวใหญ่มากเลยใช่ปะแต่ว่าในเจ็ดที่นั่งก็ใหญ่เหมือนกันนะความรู้สึกเราเนี่ยตัวเบาะที่เป็นเบาะแถวสองเนี่ยเป็นหนังพิเศษนะครับเรียกว่า L Aniline นะครับรวมถึงวัสดุที่ใช้ทำเบาะเนี่ยก็เป็นวัสดุที่นุ่มนะครับแล้วก็ กระจายน้ำหนักของคนนั่งเนี่ยได้สม่ำเสมอทั่วทั้งตัวเบาะเลยทำให้เวลาเรานั่งโดยสารแล้วเนี่ยไม่มีอาการเหนื่อยล้าเลยนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่แบบฟินมากๆ อีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นความพิเศษใน LM สามห้าศูนย์ เอส นะครับเขาไม่มีปุ่มให้เราใช้กันแล้วนะเราต้องใช้ control ทุกอย่างเนี่ยผ่านตัวแท็บเล็ตเล็กๆ ตรงนี้นะครับที่เขาให้มานะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดการโดยสารนะแบบว่า โหมดแบบมันจะมี relaxation เหมือนอารมณ์เหมือนแบบโหมดสำเร็จรูปต่างๆ ให้เราได้ใช้กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มนวดอะไรแบบนี้เนี่ยหรือว่าเนี่ยการปรับเบาะต่างๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ตัวแท็บเล็ตตรงนี้ปรับได้เลยนะครับ มันดีตรงไหนรู้ไหมครับ คือมันไม่รกรถนะครับถ้าถ้าเกิดคิดสภาพว่าไม่มีแท็บเล็ตตัวนี้เนี่ยปุ่มมันคงจะแบบโอ้โหรกไปหมดเลยอะเยอะไปหมดเลยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยรวมอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้ปรับอะไรในการโดยสารนะครับ ก็ใช้แท็บเล็ตตรงนี้ปรับส่วนตัวได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีโต๊ะเล็กๆตรงนี้นะครับ มาให้เราเอาไว้นั่งทำงานในรถหรือว่า นั่งทานข้าวกล่องลิ้นกินอะไรแบบกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้ชีวิตบนรถเนี่ยได้อย่างสบายมากๆเลยนะครับ แล้วเราก็แบบพับเก็บเบาะแบบเอ้ยเก็บโต๊ะแบบเนี้ย เข้าไปในแบบ armrest แบบเนียนมากๆ สวยงามมากๆ แล้วก็มี พวกช่องเก็บของต่างๆอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะเหน็บเก็บของอะไรเงี้ยให้มันเรียบร้อยดูสะอาดสะอ้านอะไรเงี้ยม่านบังแดดภายในรถตัวรถเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับผู้โดยสารตอนที่สองนะครับ เพราะว่ามันก็ช่วยในเรื่องของความเป็นส่วนตัวด้วยนะครับ เราก็สามารถที่จะกดปิดเปิดม่านเนี่ย จากแค่ปุ่มสวิตช์เล็กๆนะครับที่เขามีมาให้ตรงนี้ใช้งานเนี่ยเงียบมากๆ อีกจุดหนึ่งที่อยากจะไฮไลท์เลยอ่ะเสียงมอเตอร์ที่แบบเป็น operation การทำงานปิดม่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดหน้าจอต่างๆเนี่ยมันเงียบแทบจะไม่รู้มันไม่มีเสียงเลยอ่ะมันเงียบจริงๆครับแบบ เวลาจอข้างบนอย่างจอ entertainment ตรงนี้เปิดลงมานะครับ มันจะเงียบจนเขาเรียกว่าไม่มีเสียงเลยเป็นจอเหมือนจอเปล่าๆอ่ะโล่งโล่งๆอ่ะเปิดออกมาเลยนะครับแบบโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดู นี่เปิดแล้วนะ ไม่มีเสียงเลยโอ้โหเงียบสุดๆนะครับ กดปิดจอกลับเข้าไปนี่คือแบบ คือดีสุดๆอ่ะแล้วเนี่ยปิดกลับไปเนี่ยง่ายมากเลยนะครับใช้งานจริงๆเนี่ยรับรองว่าคุณจะต้องถูก spoil ขั้นสุดจริงๆนะครับใน LM คันนี้นะครับและถ้าเกิดเราเห็นเนี่ย split อย่างเงี้ยด้านบนแบบนี้จริงๆอันเนี้ยไม่ใช่เป็นกระจกนะครับเป็นลักษณะเหมือน composite นะครับอันเนี้ยก็ จะแอบจะคือถ้าเกิดฝนตกอ่ะคิดว่าน่าจะเสียงดังสักนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าแดดมันลงแล้วเราไม่ชอบอะไรแบบนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะกดปิดแบบนี้ได้เลย แล้วก็ระบบปรับอากาศเนี่ยคันนี้เนี่ย เย็นโอ้โหแอร์ด้านหลังนี่คือเย็นมากพร้อมกับระบบ Nano อี เอ็กซ์ นะครับให้มาทางหน้าหลังเลยนะครับช่วยให้เวลาเราเปิดแอร์แล้วเนี่ยเขาก็จะกดฝุ่นลงไปที่พื้นด้วยนะทำให้ ความอนามัยภายในรถยนต์เนี่ยอากาศเนี่ยมันก็สะอาดนะครับใช้งานจริงๆเนี่ยก็คือดีงามมากๆเลยนะครับฉันชอบมากๆครับ เดี๋ยวเราไปดูแถวเบาะสามกันว่าแถวเบาะสามเนี่ยเหมาะสมกับการใช้งานแบบรูปแบบครอบครัวไหมครับตอนนี้สินอยู่ที่เบาะแถวสามแล้วนะอยากจะบอกว่า position การนั่งเนี่ยไม่ได้แพ้เบาะคนขับเลยอ่ะโอ้โหมันนั่งดีจริงๆนะครับเบาะเนี่ยก็ยังเป็นคล้ายๆกับเนื้อสัมผัสอ่ะเป็นเหมือนอารมณ์ว่าเหมือนเป็นเบาะ synthetic นะสินมองว่าเป็นเบาะสังเคราะห์ที่นุ่มมากๆคล้ายๆกันใน NX สามห้าศูนย์ เอช อะส่วนในเรื่องของ headroom legroom ต่างๆเนี่ยก็เยอะมากๆตำแหน่งปุ่มต่างๆภายในรถยนต์เนี่ยเขาเรียกว่าเซตมาวางตำแหน่งทุกอย่างอยู่ในตำแหน่งที่สมควรจะอยู่นะครับแล้วก็ดูไม่เกะกะลูกตาเลยทุกอย่างเนี่ยมันดู clean ไปหมดเลยนะครับภายในรถยนต์ LM สามห้าศูนย์ เอช เนี่ยตำแหน่งวางแก้วนะครับฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ยในเบาะแถวที่สามเนี่ยเขาก็มีมาให้ใช้แบบโอ้โหสะดวกสบายมากๆช่องเก็บของเยอะมากเลยรวมถึงมีพอร์ตชาร์จด้านหลังมาให้ด้วยนะสำหรับคนที่แบบต้องนั่งทำงานชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad อะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะใช้งานด้านหลังตรงนี้ได้แบบโอ้โหสบายจริงๆครับ เป็นไงบ้างครับกับ feeling การขับขี่แล้วก็การโดยสารใน Lexus LM สามห้าศูนย์ เอช นะขับสนุกมากเลยไม่เหมือนรถตู้เลยนะล้างภาพ LM ตัวเก่าทิ้งไปได้เลยนะครับคันนี้เนี่ยคือรถรถคนละคันเลยสิ่งอยากจะบอกว่า feel นี่คือเหมือนขับรถสปอร์ตแบบ เอส ยู วี เลยอ่ะมันเป็น feel แบบนั้นเลยจริงๆนะครับสำหรับราคา LM สามห้าศูนย์ เอช ตัว เจ็ด ที่นั่งนะครับราคาอยู่ที่ หกล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับและในตัว สี่ ที่นั่งที่มี partition นะครับอันนั้นราคาอยู่ที่ เจ็ดล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับเข้าไปจับจองเข้าไปเป็นเจ้าของ Lexus LM สามห้าศูนย์ เอช ทุกรุ่นได้ที่ตัวแทนจำหน่าย Lexus ทั่วประเทศนะครับวันนี้ขอบคุณรถยนต์ทดสอบจาก Lexus ประเทศไทยด้วยนะครับที่เอา Lexus LM สามห้าศูนย์ เอช เจ็ด ที่นั่งคันนี้มาให้เราทำคลิปกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Sinassada ด้วยนะครับการเดินทางคือความสุขครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ